บัดนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสาม ที่ข้าพเจ้านางสาวรัชนีกร เมฆฉาย ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชา พระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ทะละมาโนทานิ ปารมิหิจาทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนัตยัง ธัมมัง จารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สักขโมคคัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตาลิเควิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชละทะละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเม รัตนภูตะสลิลจิตตัง ธัมมังนะเม รัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนัตยวหัง สัมมาสโมสลิตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตะคุณโยคะวสัปปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิ จะจิเลนจะปาตุภูตัง คัมภีรยานวิสยังอติทุทสัทถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถันจุปะลัพพนิยัง เกสัญจิสุทถุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตังมนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานมัสมุตตมะ ปุณณภูมัง ทุกขาปมุจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสยัตถัง สัมมากิเลสมะละโสทะนสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะ เสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมนียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ ลัตตินทิวัง ขณะเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาปิสัสสตัง สุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปริจริยาสทารตาจะ บุญเยนะตัฏฐะสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยะจยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่ แปด บทสวดนมการสิทธิคาถา ในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส โยจักขุมาโมหมลาปกัตโถ สามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิลสานามามิ โลกัสสะนาถันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโย วิยตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยยานิโกธัมมทรสธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิลสานามามิ โมหัปปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวุธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธัง สมสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่ เก้า บทสวดนโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัทสะรัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมเตชวา บทที่ สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะ โลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโคภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเต หิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจะ โลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อตโคตาเทวตาเสยถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อตโคตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมัยโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะปราชิตาสังคันติ อทโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโน อุชุกมะกังสุสารทีวาเนตานิคเหตวา อินทาริยานิรักขันติปันทิตาติ อทโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวา ขีลังเชตวาปลีคัง อินทคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจลันติ สุทาวิมลาจักโขมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อทโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอทโคภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตะปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิ ไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตะปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหัง เอตระหิอจิคิสามิภิกขเว เทวกายานัง นามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานัง นามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานัง นามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติ เอวังพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทโวจะ สีโลกะมานุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตถาสิตา เยสิตาคิริขภรัง ปหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสีหวสัลลีนา โลมหังสาภุสัมพุโน โอทาตามนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลา ภิยโยปัญจสเตยัตตวาวเนกปิลวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานัถภิกขโว เตจะอตปปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตารุหุญาณัง อมนุสานาทัสสนัง อเปเกสตมัทธคุงสหัสสัง อัฏฐสตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานามัทสุง อเปเกนันตมัทธคุง ทิสาสภาพุดาอหุง ตัญจสัพพังอภิญญายะววคิตวานาจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิจิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายัคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายัคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายัคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายัคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโก เวปุลสะนิเวสนัง พิยโยนังสตสหัสสังยัคขานังปยุรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมัญจาทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภวงธนมามหัพลายทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภวงธนมามหัพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปัจฉิมัญจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวนทนะมามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวนทนะมามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปุริมาทิสัง ทัตตรัตโท ทักขิเนนะวิรุณหโข ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตลังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัตถลามานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจาวิภูโตสหจันทโนกมเสโถจากินุคันทุนิคันทุจะปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ